อากาศร้อนมากเลยวันนี้ ดิวร้อนปะเหงื่อแตกมากเลย อ่ะเอางี้งั้นวันนี้พาลูกค้าทางบ้านชมแบบไวๆ ได้ไหมได้ไหมคะคุณลูกค้าทางบ้านคะร้อนมากหนูไม่ไหวแล้วหน้ามาสี่สิบห้าองศาแล้วมั้งคะวันนี้วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะกับเจ้าของกิจการพี่มีนานะคะรับอัดสายไฮดรอลิกด้านในนะคะเดี๋ยวกิ๊บจะพาเนี่ยชมรถของพี่มีนานะคะว่าเออเป็นยังไงเขาเลือกรุ่นไหนนะคะแล้วก็ตกแต่งเป็นยังไงคันนี้สีบอสวยมากสีบอสวยสีส้มสวยเหมือนแบบอารมณ์เหมือนถือกระเป๋า Hermès คือขึ้นไม่นั่งก็นึกว่ามีกระเป๋า Hermès อยู่กับตัวนะคะบอกว่าอ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีเพื่อนๆทางบ้านนะคะตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับเซลล์กุ๊บกิ๊บขายดีเซลล์คนนี้ขายดีจริงๆค่ะขายจนหน้าดำไปแล้วค่ะหน้ามองมากเลยวันนี้จะบอกว่าอากาศมันร้อนเอาไปไวดิวเอาแบบว่าดูรถเร็วๆเลยนะวันนี้นะคะพี่มีนานะคะเจ้าของกิจการนะคะอัดสายไฮดรอลิกเลือกเป็น REVO D PRERUNNER นะคะกับตัว Entry นะคะราคาตัวรถกับเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน กิฟจำผิดป่ะไม่มั่นใจนะคะคุณลูกค้าแปดเก้าหนึ่งนั่นแหละกิฟว่าใช่นะคะอากาศร้อนมาก โอ้ยอากาศดีดีนะที่ไม่ตายโอ้ยไปค่ะหน้าตาแบบนี้นะคะ REVO D PRERUNNER นะคะตัวล่าสุดนะคะตอนนี้นะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยกระจังหน้า Rocco นะคะแบบนี้เลยค่ะอยู่กับสี grey นะคะสีเทา metallic นะคะคันนี้พี่มีนาเลือกเป็น Entry Auto ค่ะล้อแม็กลาย Entry จะเป็นลายนี้นะคะเพื่อนๆทางบ้านกิ๊บไปอย่างเร็วๆนะเป็นยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะล็อตนี้พี่มีนาได้เป็นยางโยโกอ่ะยางของโตโยต้ามีหลายรุ่นค่ะแล้วแต่รอบว่าจะได้อะไรกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยบันไดข้างมีแล้วเอ้ยคันนี้พี่มีนาเลือกรองมือเปิดเป็นฟิล์มนะคะฟิล์มกันรอยประตูมือเปิดนะคะใช่เป็นฟิล์มใสไม่เหมือนคันทั่วไปนะอันนี้ลูกค้าเห็นไหมเอาขอโทษค่ะอันนี้จะเป็นตัวฟิล์มนะคะติดมาให้พี่มีนาเขาชอบเรียบหรูดูลุยนะคะคิ้วกันสาดมีมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปโชว์เบาะฝั่งนู้นเนาะสวยมากมา roll bar Outlander นะคะพี่มีนานะคะเลือกโปรติด roll bar Outlander แบบนี้นะคะอยู่ในโปรโมชั่นจ่ายจบที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะแต่พี่นาพี่มีนาแกไม่ดาว สองหมื่นเก้าพัน แกอยากได้ค่างวดที่ต่ำลงแกก็เพิ่มเงินดาวมานะคะเอาเป็นว่าใครอยากดาวเท่าไหร่เท่านั้นจัดตามงบจบตามใจดิวบอกว่าจริงๆแล้วกิฟแถมตัวปิดฝาถังน้ำมันมาให้ด้วยนะคะคันนี้พี่มีนาเลือกมาแล้วแต่ว่าของมาไม่ทันติด back order เดี๋ยวต้องส่งตามมาให้ที่ชลบุรีนะคะ ร้อนร้อนไปไปอุ้ย roll bar เท่ว่ะดิวสวยเนาะขึ้นเนาะดำเทาดูตัดกันดีด้านหลังนะคะคันนี้ไม่พอแค่นั้นนะคะกิฟนะคะยังแถมเป็นตัวกล้องมองหลังให้ด้วยในตัว Entry อันนี้ไม่ได้มีมากับรถนะนี่กิฟติดตั้งเพิ่มให้นะไม่พอแค่นั้นตัวผ่อนแรงกระบะท้ายค่ะกิฟติดตั้งให้สำคัญสุดเพราะลูกค้ากิฟเนี่ยทำกิจการอาสาไฮดรอลิกต้องยกของขึ้นของลงเฮ้ยมีโช้คฝากระโปรงหน้าด้วยนะที่กิฟแถมให้ลูกค้าน่ะ ปลายท่อและล็อกยางอะไหล่โชว์หน่อยดิวไปไวๆเลยปลายท่อล็อกยางอะไหล่แถมให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวเบาะที่กิฟจะบอกว่าอารมณ์เหมือนกิฟได้นั่ง คือเหมือนมีกระเป๋า Hermès อยู่ในตัวเลยอะว้าวเป็นยังไงคะเบาะสีน้ำตาลอมส้มนะคะลูกค้าเนี่ยน่ารักมากนะคะ ลูกค้าสั่งพรมทีดีเพิ่มนะ เป็นสีน้ำตาลเฮ้ยสวยนะ คุมโทนดีอะไม่โดดอะกำลังดี สวยมากอะแล้วก็เบาะหนังงานเบาะหนังที่กุ๊กกิ๊บแถมให้ลูกค้านะคะ เลือกสีได้ไม่พอยังบุให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักแขนนะคะ ที่พักแขนด้านนี้อ่ะแล้วก็แผงข้างประตู แถมตัวเบาะอะค่ะ ยังมีที่ใส่ของให้ด้วยด้านหลังเนาะอ่ะในส่วนของด้านหน้าคันนี้พี่มีนานะคะ เลือกเป็นเกียร์ออโต้สีสีเบาะสวยจริงๆอะดิว อารมณ์เหมือนแบบ เออเหมือนอารมณ์ได้ถือกระเป๋า Hermès แบบหรูๆอะไรอย่างเงี้ย ดิวกลับบ้านไปซื้อให้ใบเดโรงเกลือโรงเกลือซื้อให้ใบเป Hermès โอเค อันนี้นะคะเกียร์ออโต้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ตัว Entry นะคะ มีหน้าจอแบบ touch screen นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็พวงมาลัย multifunction ดูดีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตัว Entry กิฟขายดีมากไปกิฟพาไปดูในบ้านลูกค้านะคะ วันนี้กิฟอยู่ที่อำเภอหนองรีจังหวัดชลบุรีนะคะ อาชีพของลูกค้ากุ๊กกิ๊บนะคะ รับจ้างอัดสายไฮดรอลิกงงไหมกิฟเองไม่รู้นะว่าไอ้ที่จริงแล้วเวลาขับรถผ่านนะเห็นอัดสายไฮดรอลิกอัดสายไฮดรอลิกแต่ไม่รู้จริงๆไม่มีความรู้เลยว่าอาชีพนี้มันทำอะไรกันอะว่าพี่ๆเนี่ยคือลักษณะงานเขาเป็นแบบไหน แต่จริงๆแล้วอ่ะไปสืบทราบมาแล้วแอบสืบทราบมานิดๆว่าเฮ้ยพอเดินเข้าร้านลูกค้าเมื่อกี้เดินไปแล้วรอบนึงนะตอนเอาเอกสารไปวาง รู้สึกว่าอุปกรณ์เยอะจังเลยอ่ะอุ้ยทำไมมันดูแบบมันต้องประกอบประกอบอ๋ออันนี้เราเข้าด้านหลังลูกด้านด้านหลังร้านลูกค้านะคะ มันด้านหน้าโหร้านลูกค้าเนี่ยถ้าเกี่ยวกับอาสายไฮดรอลิกต้องติดถนนเท่านั้น ไม่มีที่จอดแล้วก็คนเยอะมากนะคะโนนพี่มีนาพี่มีนาผมมาด้านนู้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเข้ามาในหลังร้านพี่มีนานะคะ ก็จะเป็นสายไฮโดรน่าจะเป็นเรียกว่าสายไฮดรอลิกนั่นแหละ สายต่างๆนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือช่างทุกอย่างเลย เครื่องอัด พี่รอมาคะสามีเป็นคนอัดนะคะ จะบอกว่าเนี่ยค่ะ สามีหล่อเลยลูกค้าหล่อบอกต่ออีกแล้ว <laughs> ที่จะบอกว่านะคะอาชีพสายไฮดรอลิกอะจริง ๆ แล้วเนี่ยมันน่าจะสำคัญกับตัวอุปกรณ์เครื่องมือที่แมคโครเอยอะไรนะรถอะไรเอยเนี่ยค่ะพอเข้ามาพี่มีนาค่ะ <laughs> เจ้าของรถนะคะ พี่มีนาน่ารักมากลูกค้าคนนี้ของกุ๊บกิ๊บพิเศษจริงๆเนี่ยค่ะ ก็จะเจอพวกน็อตพวกอะไรแบบนี้นะคะ พี่พี่พี่มีนาบอกว่าเป็นอะไรนะ หัวอัดหัวอัดเหรอคืออุปกรณ์นะคะที่มันต้องไปรวมร่างกันประมาณนั้นนะคะ เยอะแยะมากมายเลย ตั้งอยู่เส้นอยู่เส้นหนองรีนะคะพี่พี่มีนาค่ะถนนนี่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
บ้านบึงค่ะ
บ้านบึงนะคะ เส้นบ้านบึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ร้านอัดสายไฮดรอลิกชื่อร้าน สีพัน สีพันไฮดรอลิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ มีอุปกรณ์ทุกอย่างค่ะ เกี่ยวกับตัวนะคะอัดสายไฮดรอลิกดูดูคิวงานดูคิวงานลูกค้าเป็นไงคะสามบอร์ดยังไม่พอนะคะยังจดใส่กระดาษเพิ่มอีกโอ้โหสุดยอด อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ ถ้าลูกค้ามานะคะ ก็คือถ้ามาแถวเนี้ยค่ะ เส้นบ้านบึงนะคะชลบุรีอะค่ะ โอ้รถเยอะเนี่ยกิ๊บถึงจอดตรงข้างหน้าไม่ได้นะคะ เส้นบ้านบึงเนี่ยค่ะ ก็จะเจอร้านนี้นะคะสีพันไฮดรอลิกร้านนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นร้านลูกค้าเซลล์กุ๊บกิ๊บนะคะ ก็เข้ามาใช้บริการกันได้นะคะ ร้อนไปคุยกับลูกค้ากันดีกว่า ลูกค้ารอด้านในแล้ว เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่มีนากันนะคะ ว่าอาชีพรับอัดสายไฮดรอลิกเนี่ยลักษณะงานเป็นแบบไหน มันต้องทำกันยังไงนะคะ เพราะโดยเบื้องเอาง่ายๆพื้นฐานเนี่ยกิ๊บไม่มีความรู้เลยนะคะไออาชีพอัดสายไฮดรอลิกเนี่ยก็ตื่นเต้นอยากรู้มากเขาทำกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะบอกว่าถ้าเป็นเรื่องการขายรถนะคะกุ๊บกิ๊บนะคะ ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดานะคะเดี๋ยวตัวจริงขายจริงขายดีด้วยค่ะ โม้ว่าเซลล์อะไปค่ะไปคุยกับลูกค้ากันดีกว่าค่ะพี่มีนานั่งรออยู่ได้นี่เด็กๆค่ะรออยู่ด้านในกันแล้วนะคะ
น้องพูดเก่งจริงว่ะ
<laughs> และตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงเมาส์มอยกับลูกค้าคนพิเศษของเซลล์กุ๊บกิ๊บขายดีอีกแล้วนะคะ วันนี้กิ๊บอยู่ที่จังหวัดอะไรคะพี่มีนา
ชลบุรีค่ะ
เราอยู่กันที่ชลบุรีนะคะ กับวันนี้ครอบครัวพี่มีนานะคะ ยินดีต้อนรับพี่มีนากับพี่รอมและน้องๆเข้ารายการ
ดีค่ะ
ช่องของกุ๊บกิ๊บอีกครั้งหนึ่งนะคะ มานะคะคือว่ายังไม่ได้หยุดพูดหยุดคุยกันเลยนะคะ กับวันนี้บรรยากาศในออฟฟิศนะคะในร้านนะคะ ของพี่มีนากับพี่รอมนะคะ เป็นร้านอัดสายไฮดรอลิกค่ะอ่ะเพื่อนๆทางบ้านอาจจะเคยได้ยินขับรถผ่านตามอับร้านตามริมถนนใช่ไหมคะว่าเฮ้ยอัดสายไฮดรอลิกอัดสายไฮดรอลิกเอาตรงนะพี่มีนาหนูไม่รู้จักว่าคืออะไร
อ๋อมันก็คือส่วนประกอบหนึ่งที่มันอยู่กับรถที่ว่าเป็นรถแมคโครที่เราเห็นกันตามข้างทางเนาะ
อ่า อ่าอ่า
มันก็จะเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ว่าเชื่อมเอ่ออะไหล่แต่ละชิ้นให้มันอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำงานให้ออกมาเป็นรถได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อเป็นเป็นส่วน่หนึ่งของอะไหล่รถและแล้วที่กิ๊บเดินเข้ามาก็จะมีน็อตมีอะไรนี่ก็คือเป็น
ใช ใช่ค่ะ เป็นอุปกรณ์
เป็นอุปกรณ์
ก่อนที่จะเป็นสายเส้นหนึ่งได้เนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์ก็คือเราต้องเอาอุปกรณ์ทั้งหมดมาจับรวมกันให้ออกมาเป็นหนึ่งเส้น
ค่ะ อ่า อ่าฮะ
โดยการที่เราก็จับอุปกรณ์แล้วก็มาอัดกันมาจับกันอะไรเงี้ยมาประกอบกันดีกว่าให้มันเป็นสายเส้นหนึ่งแล้วก็เอาไปประกอบกับรถ
อ๋อไม่ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะพี่มีนา
ใช่ ก็อย่างอย่างเวลาที่เราเห็นรถแมคโครที่มันตักได้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
มันก็จะมีสายที่พี่จะต้องเอาอุปกรณ์เนี่ยมาอัดเป็นเส้นประกอบกับตัวที่ตักกับตัวรถเพื่อให้มันมีแรงใช
อ่า อ่า ยืดหยุ่นมีแรงอ๋ออีเพราะสายไฮดรอลิกนี่แหละทำให้มีแรงตักขึ้นมา
่ ใช่ มันก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นอะไรส่วนหนึ่งแอร์มันก็มีอะไรส่วนอื่นสำคัญมาก
ส่วนหนึ่งเป็นอะไรส่วนหนึ่งแต่สำคัญ มีงานตลอดนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> วันที่กิฟมารับจองนะคะ เดี๋ยวเซลล์ก็มาแล้วนะคะ ไม่ใช่เซลล์ขายรถกิฟนะเซลล์ขายรถจะมีเซลล์อุปกรณ์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
ที่เข้ามาแบบต้องเสนองานพี่มีนานะคะ คือว่าลูกค้านี่เข้าออกตลอดเวลาเลยนะคะ พี่มีนาคะอาชีพนี้คือทำมากี่ปีแล้วคะ
ใช่ คือจริงๆอาชีพนี้เปิดเป็นของตัวเองประมาณหกปี
แสดงว่า
ใช่หก
แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ไม่ได้ทำอาชีพนี้
หกปี ทำอาชีพขายอะไหล่ค่ะแต่ว่าพี่รอมไม่ได้อัด
ขายอะไร อ่า
เพิ่งมาเริ่มอัดสายเนี่ยหกปี
เออเป็นไงคะ
ใช่
ขยับขยับกันขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เติบโตกันขึ้นมาเรื่อยๆนะคะพี่มีนาเนี่ยคือตั้งแต่วันรับจองแล้วแกก็เล่านิทานเล่าอะไรให้กิ๊บฟังแลกกันเปลี่ยนกันคุยกันเมาท์มอยสุดฤทธิ์ตั้งแต่วันรับจองแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
วันรับจองกิ๊บได้ทุเรียนกลับบ้านไปด้วยนะคะทุเรียนเป็นไงดีวันนั้น
อืม
อร่อยนะคะ
น้องน่ารักไงคะ
จะบอกว่าวันนี้นะคะ
ใช่ไหม
พี่มีนาเนี่ยจริง ๆ แล้วที่บ้านมีรถใช้หลายคันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีใช้ในกิจการเนี่ยแหละค่ะ แต่แปลกนะคะทำงานแบบแนวลุยๆนะพี่มีนาเนาะอัดสายไฮดรอลิกเอยอะไรเอยแต่ไม่มีรถกระบะ
ไม่มีรถกระบะ ใช่
เออ
ไม่ชอบ
หนูงงมาก
ไม่ชอบกระบะไงเพราะเราคิดว่าเอ้ยบางทีเราข้างในมันแคบ
อ่า ค่ะ
แล้วเพราะเราเคยเห็นรุ่นที่ผ่านๆมันมันแคบเนาะแต่ว่า
อ่า
เวลาเอ่อประตูที่ประตูที่สองอะไรเงี้ยมันแคบ
อ่าผู้โดยสารฝั่งข้างล่างข้างหลั่ง
ใช ทีนี้พอมาเจอรุ่นนี้เฮ้ยมันกว้างแล้วมันก็ตอบโจทย์ได้หลายๆอย่างลูกเราสองคน
อ่าฮะ
ก็คือสามารถเก็บของได้อะไรได้อะไรเงี้ย
เมื่อกี้นะคะ ตอนรถจอดเลี้ยวมาจอดนะคะ
อืม
พี่มีนามาเปิดประตูรับกิฟนะคะ อย่างแรกกิฟเดี๋ยวพี่ขอดูภายในรถก่อน เพราะว่าตั้งแต่ก่อนตัดสินใจซื้อ พี่มีนาไม่ได้นี่เลย
ใช่ไม่เห็นรถเลย
ไม่เห็นรถเลยนะคะ
ไม่เคยเห็นตัวจริงเลย
ใช่พี่มีพี่มีนาเนี่ยโทรหากิฟนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เห็นรถเลยบอกว่าเออแล้วกิฟก็ได้แต่ส่งคลิปส่งรูปให้พี่มีนาดูเนาะแล้ว
ใช่ค่ะ สีบอกก็มาจากน้อง
สีเบาะนะคะวันนี้แสบตามากนะคะ
เออ
สีส้ม ตอนแรกกิฟก็มองว่าเป็นน้ำตาล แต่พอพอพอมันเป็นเย็บมาเป็นเบาะดูเป็นส้ม
มันก็กึ่งนะน้องกิ๊ฟอืมมันก็กึ่ง
กึ่งกึ่งแต่สวยนะคะ ไอ้นะดิว ดิวบอกว่าดิวเห็นอ่าเบาะแวบแรกอุ้ยกิ๊บเหมือนกระเป๋า Hermès เลยอะ
อืมสวยไหมล่ะ
สวยอะ
มันส้มงั้นแหละ
เขินนะคะคงจะอยากถือแล้วนะคะ
เออ
พี่มีนาของกุ๊บกิ๊บนะคะจะบอกว่าแล้วใครเป็นคนเลือกนะพี่ลอมชอบ
พี่ลอมชอบสีบอก
อ่า
เออก็เลยบอกให้เอาสีบอกสีนี้
แค่เห็นเบาะรถนะคะ ที่กุ๊บกิ๊บรีวิวก็ตัดสินใจซื้อรถเลยนะคะ ไม่ใช่
ไม่พี่ตัดสินใจซื้อรถเพราะเซลล์นะเอาจริง
อ้า วจ้าเป็นไงคะ พี่มีนาเนี่ยคืออย่างที่บอกมีแพรรถเนี่ยที่ใช้ในกิจการเนี่ยมีแต่รถเก๋งนะคะ งานสายลุยขนาดนี้นะคะ แต่พี่มีนาบอกว่าอ่าบ่อยช่วงนี้ได้งานบนเขาเยอะ
ๆใช่
เนาะก็เลยอยากหารถกระบะไว้ใช้สักคันหนึ่งนะคะ ก็คือถือว่าตอบโจทย์นะพี่มีนาเนาะ
ก็ตอบโจทย์นะคะ
พี่มีนาเลือกเป็นตัวสี่ประตูนะคะ Prerunner ยกสูงอ่า ดีแคปนะคะอ่าแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยใช้งานได้ อ้าวพี่มีนาคันของพี่มีนานะคะ สั่งติดอันนี้ข้างหลังด้วยอะไรนะ roll bar Outlander ด้วยเท่มากพี่มีนาเนี่ยคือเดิมเนี่ย จะต้องการติดตั้งแต่แรกแล้วนะคะ บอกว่ากิฟถ้ารถมันมาเดิมๆพี่ว่ามันโล้นคือพี่อะแนวลุยอะพี่ก็อยากให้มันแต่งออกมาจบจากศูนย์เลยนะคะ อยู่ในโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะพี่มีนา
ค่ะ
ดีเนาะแล้วก็กิฟก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะคะในเรื่อง
ไม่เป็นไรนิดนิดหน่อย
ระยะเวลาการทำสัญญานะคะอาจจะล่าช้านะคะ
นิดหน่อย
แล้วก็รายการของแถมบางรายการอาจจะตกหล่นนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงและเป็นความจริงนะคะ แต่ก็แก้ไขกันไปได้นะคะ
ได้ค่ะ
ล่าสุดนะคะ พี่รอมนะคะนะคะ ที่ควงลูกอยู่นะคะ ก็คือ request ทุกอย่างได้ทุกอย่างนะคะ ได้ทุกอย่างไหมคะพี่มีนา
ก็ทุกอย่างนะคะครบเออ
ครบครบนะคะถือว่า
ครบครบ
happy นะคะจะบอกว่าเนี่ยกิฟนะคะ ตอนที่เดินเข้ามานะคะ พี่มีนาบอกว่าเฮ้ยกิฟพี่ทำอาชีพกิฟอะก่อนมารับจองจะถามก่อนใช่ไหมลูกค้าทำอาชีพอะไรคะจะได้ให้เตรียมเอกสารถูกอะไรถูก บอกกิฟพี่อัดสายไฮดรอลิกก็ยังงงๆนะคะว่าเฮ้ยอัดสายไฮดรอลิกมันคืออะไรแต่วันนี้เข้าใจแล้ว ใช่เพราะเราไม่รู้ กิฟไม่มีความรู้เลย แต่กิฟก็เชื่อว่าเพื่อนๆทางบ้านเป็นเหมือนกิฟว่าพี่มีนาเวลาขับรถผ่านอัดสายไฮดรอลิกอัดสายไฮดรอลิกเห็นบ่อยแต่ไม่รู้จริงๆว่าคืออะไรแล้วไม่มีความรู้เลย
คืออะไรเนาะอืม
วันนี้กลับมาได้อีกหนึ่งความรู้นะคะ ใช่ส่วนมากก็จะ
ค่ะ
เอฟ ของลูกอย่างเดียวเท่านั้นเราจะกินอะไรทำอะไรล่าสุดกิฟ
อ๋อ
เอฟ แป้งบัวลอยทำมาให้ลูกอะ
อ๋อ
แต่ลูกไม่กิน
แต่พี่ก็ไม่เข้าใจไงว่าเราทำอาชีพนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยคนข้างนอกอ่ะ
ค่ะ อ่า
เขาก็ไม่รู้จักอาชีพเราเนาะอะไรเงี้ย
จริง ไม่ใช่กิฟคนแรกนะพี่มีนา
พี่ก็ว่าน่าจะใช่แต่ตัวพี่อ่ะเข้าใจว่าเฮ้ยคนอื่นเขาก็คงรู้จักเหมือนเรารู้จักไงแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาก็ไม่รู้จักไง
นะ เออ ใช่สรุปสายไฮดรอลิกเนี่ยคือสำคัญเป็นอาชีพที่สำคัญนะคะส่วนหนึ่งของแดดอีตัวไปขุดเจาะรถต้องใช้แทบแทบจะทุกงานเนาะพี่มีนา
อืม ก็ถ้าเกิดงานไหนมีใช้รถประเภทนี้อย่างว่าเลยรถสิบล้อเราก็เริ่มใช้แล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่นั่นแหละค่ะ
ใช่ไหมล่ะเออ รถเก๋งก็มีบ้างอย่างมีสายแอร์สายก็มีแล้วนะคะ
อืม ค่ะ โชคดีนะพี่มีนาหนูมองว่าแบบว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะถ้าเราแบบว่าได้มีความรู้และมีพื้นฐานที่เจาะถูกทางได้รู้มากกว่าที่คนอื่นไม่รู้คิดว่าโชคดีเหมือนอาชีพพี่มีนาคิดว่าไม่ไม่ไม่มากคนหรอกที่คิดจะเปิดแล้วจะเปิดได้เลย
อืม ก็น่าจะใช่แต่ด้วยความที่พี่ก็โชคดีที่พี่เคยทำเป็นพี่มีเจ้านายดีอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแบบว่าถ่ายทอดมาดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
นะ ใช่ อ่าฮะ ใช่ แล้วพี่มีนาแกเป็นคนเก่งมากนะคะเก่งมากคือว่ากิ๊บตั้งแต่กิ๊บ
อ่า แม่เขินเลยอะ
ใช่อันนี้เรื่องจริงตั้งแต่วันรับจองไม่หยุดเลยไม่รู้แหละไม่ว่าอะไรจะสะดุดกับเคสเนี้ย ถามดิวได้นะสัญญามันรอนานเกินไปนะคะเคสนี้ขอยอมรับเลยเจ็ดวันเนาะ อ่ะหยุดวันหยุดอะวันแรงงานวันอะไรคือติดเสาร์อาทิตย์กิ๊บว่าเครียดถามดิวไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะปกติอะสัญญาสามวันกิ๊บต้องจับฟันธงแล้วรู้เรื่องแล้วอันนี้เจ็ดวันนะคะในขณะที่ลูกค้าเนี่ยคือเคสดีมากนะคะก็ไม่อยากให้ลูกค้ารอนานจริงๆพี่มีนะถามดิวนอนไม่หลับเลย
อืม แต่พี่พี่ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนอกจากว่ากิฟโทรมาพี่ก็ถามพี่รอมอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะน้องก็บอกมีฟีดไหมอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะ
ค่ะเข้าใจ น่ารัก เนี่ยแหละค่ะ ตอบโจทย์รถครอบครัวของจริงนะคะกับสี่ประตูนะคะอะไรนะ REVO D PRERUNNER นะคะคือเนี่ยค่ะเนี่ยสนุกสนานกันอยู่ด้านหลังนะคะ
ใช่
น่ารักมากน้องดินนะอยากให้น้องดินโชว์ตัวจังเลยอะอ๋อดิวถ่ายน้องดินไปแล้ว เดี๋ยวถ้าใครเป็น เอฟ ซี น้องดินนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวกิ๊บจะเอามาฟัดให้ดูนะคะน่ารักมากสำหรับวันนี้นะคะจะบอกว่ากิ๊บเนี่ยมาจากอยุธยาใช่ไหมล่ะกิ๊บก็มีของฝากเป็นของของประจำจังหวัดกิ๊บเลยพี่มีนาก็จะเป็นด้านนี้นะคะโรตีสายไหมนะคะ
ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
เอามาสิบชุดนะคะแบบยาวๆเลยนะคะแต่พี่มีนาไม่น้อยหน้า
อ้วน จากอ้วนอยู่แล้วอ้วนหนักเข้าไปเดิมเลยทีนี้
อ๋อ ไอ้นะเจ้าดังด้วยนะคะอะไรอาบีดีนโหร้านนี้ดังมากคนต้องไปต่อแถวพี่มีนา
ต้องชิมลูกบ้านนี้ชอบด้วย
ใช่ต้องชิม ใช่ชอบพอดีกิ๊บดีใจมาก
ลูกบ้านนี้ชอบด้วย
คือปกติพี่มีนากิ๊บจะเตรียมอ่าพวงมาลัยเตรียมช่อดอกไม้ ถ้าลูกค้าไปโชว์รูมแต่อันนี้เดินทางไกลกิ๊บกลัวดอกไม้เหี่ยว
อ่า แล้ว อ่าเข้าใจค่ะ
แล้วก็บวกกับประกอบกับอ่าพี่มีนาและน้องดินแล้วนะคะดูแล้วก็จะเป็นสายกินเหมือนกุ๊กกิ๊บนะคะก็คือจัดให้เป็นโรตีสายไหมไม่ผิดหวังเลยนะ
ไม่ผิดหวังเพราะชอบเหมือนกัน
หนูดีใจพอพอพี่มีนาบอกว่าเออกิ๊บที่บ้านพี่ชอบโอ้โล่งใจเลยคือว่าและสดใหม่นะพี่มีนาเมื่อเช้า
พี่ซื้อตามสี่แยกไฟแดงประจำ
เนาะดีแต่ตามจริงหนูแต้มแป้งเป็นนะหนูเคยขาย
อืม
อันนี้เรื่องจริง
แต่พี่เคยเจอบางทีมาอยู่นี่แล้วมันก็ไม่สดเนอะมันก็แข็งอะไรเงี้ยอืม
ใช่ใช่ อันนี้สดๆแต้มใหม่แป้งนิ่มเช้าเลยถ้าไม่หมดก็อ่าแช่
ค่ะ
แช่ตู้เย็นไว้แล้วเช้ามาอุ่นหม้อข้าวแค่นั้นเอง
ได้
แล้วก็พี่มีนาก็มีของให้กิฟด้วยนะคะ เนี่ยกิฟชอบจังเลย ไม่เสียแรงที่ทำคอนเทนต์ไป
อันนี้เจ้าดังเหมือนกันนะคะ
พี่มีนาบอกว่า อันนี้ก็เจ้าดังของชลบุรีนะคะ พี่มีนาเนี่ยอยู่แถวหนองลีนะคะ
ใช่
จะบอกว่าเป็นอ่าอะไรนะ
เออเป็นกุ้ยช่ายแม่กิมบวยอืม
หิวแล้วเนี่ยดิวไม่ต้องไปแวะร้านข้าวแล้วกินกุ้ยช่ายนี่แหละโอ้โหพี่มีนาเยอะเลยอ่ะ
เยอะเลยค่ะ
โหนี่คุณลูกค้าทางบ้าน นี่อุ้ยมีทั้งทอดทั้งไม่ทอดเลย
ใช่ค่ะฟิตได้ไงคะเอาไปเก็บได้เลยใช่
อืม ออฟฟิศได้อ๋อเดี๋ยวไปให้แม่กิบกิน
แล้วไอ้ตัวปลาสีชมพูคือข้าวเหนียวนะคะเนี่ย
อันไหนคะ
มันจะมีปลาสีชมพูไหม พี่สั่งปลาสีชมพูมากล่องนึง
ปลาสีชมพู
นี่น่าจะอยู่ฝั่งนี้
อันนี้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 
นี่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 
โห มันคืออะไรอ่ะพี่มีนา
ไอ้ข้างในเป็นข้าวเหนียว
อ๋อข้างในเป็นข้าวเหนียว
เขาเรียกถอกกล้วย
อ๋อหน่อกล้วย
<coughs> ถ่อถ่อ
ห่อกล้วย อุ้ยพี่มีนาตัวจริง
ถ่อกล้วย
ลาบปากเซลกุ๊กกิบ
ถ่อกล้วยถ่อกล้วย
<laughs> หนูเป็นคนชอบกินมากเลยพี่มีนา
โอ้พี่ก็ชอบ
ชอบมาก
ร้านนี้ก็ชอบ
ลาบปากเซลนะ <laughs> ดิวบอกว่าเอาอีกแล้วกิฟกินอีกแล้วโหชอบมากนะคะขอบ
ดูจากตัวพี่ดิ
ใช่ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวัง
รอบที่แล้วก็ทุเรียนอันนี้กุ้ยช่ายถุงเบ้อเร่อเลยนะคะอ่ะนะอ่ะแลกกันปะไม่ได้มาขายรถมาแลกของกินกันขอบคุณพี่มีนาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จะบอกเพื่อนๆทางบ้านว่าทุกทุกครั้งนะคะที่กิฟมานะคะแบบว่าเอารถมาส่งมอบถึงหน้าบ้านแบบนี้นะคะก็จะเหมือนหอบรอยยิ้มหอบความสุขมาอ่าน้องต้นข้าว ต้นข้าวแต่งตัวสวยนะคะรอไปถ่ายรูปส่งมอบกับกุ๊บกิ๊บแล้วนะคะแต่น้องดินนี่แบบว่า มาลากกักมากนะคะ
โอ้ดินลูก
ดีแล้วที่ไม่เอา skill ลงมา skill จะครึ่งหนึ่งของน้องดินเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะกิฟก็ขออนุญาต
ดูเห็นปะ ดูเลยเนี่ย
เออสงสารพี่รอมเหมือนกันนะ อะไรนะอ๋อให้พี่พี่พี่มีนาช่วยขายเซลล์หน่อยบอกว่าเมาส์มอยกันนานไปแล้วช่วยขายเซลล์หน่อย
อ๋อน้องน้องกิฟใช่ไหมคะ <coughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยที่พี่ตัดสินใจซื้อรถเนี่ย
ใช่ค่ะพี่มีนา ค่ะ
เอ่ออันดับหนึ่งเลยเนี่ยพี่ยังไม่เห็นรถเลยนะแค่เข้าไปดูว่าไอ้รุ่นนี้น่าใช้แล้วพี่ก็
ค่ะ
กะว่าจะไปซื้อเซลล์ที่รู้จักแต่พอพี่ดู
อ่า
Facebook อยู่พี่ก็เจอน้องกิฟ ด้วยหลายๆอย่างมันถูกชะตาเนาะด้วยวิธีการพูดดูแลอะไรเงี้ยแล้วเวลาอ่ะพอได้มารู้จักกันจริงๆน้องก็ตามงานให้ดี
ค่ะ ค่ะ
ติดตามงานดีช่วยเหลือดีดูแลดีอะไรเงี้ยไม่เคยขาดตกบกพร่องอาจจะแบบมีบางเรื่องที่เราคุยไม่เข้าใจกัน
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ก็คือเคลียร์จบ นอกนั้นก็คือดูแลดีหมด
ใช่
แล้วก็รวมไปถึงขับจากอยุธยาเพื่อเอารถมาส่งพี่อะไรเงี้ยก็น่ารัก
แจ้งได้ ใช่ อยุธยาชลบุรีใกล้มากค่ะสำหรับกิฟตอนนี้
ใช่ค่ะแล้ว
มาบ่อยชลบุรีจะเป็นเหมือนบ้านแล้วนะคะ
จริงๆก็คืออย่างที่บอกแหละว่ารถอะพี่ตัดสินใจซื้อเพราะเกเพราะเซลล์ด้วย
ขอบพระคุณค่ะ
แนะนำด้วยอะไรเงี้ยดูแลดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ดูแลดีไม่มีผิดหวังนะคะแล้วก็
อืม
อย่างที่บอกค่ะได้ครบจบในโปรเลยนะคะจากที่แจ้งกันไปแล้วก็คือจัดตามงบพี่มีนาเนี่ยจะแจ้งกิฟเลยว่าอยากใช้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงก็คือจัดให้ตามในงบแล้วก็ผิดพลาดประการใดกิฟก็ขออภัยพี่มีนากับพี่รอมอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่รอมไม่ว่างนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะกิฟขออนุญาตอวยพรพี่มีนาเลยนะคะคันนี้เป็นกระบะคันแรกกิฟเชื่อว่าคันนี้สามารถนำไปต่อเงินไปต่อทองให้พี่มีนาเพิ่มเติมได้อีกเอาเป็นสักร้อยล้านพันล้านไปเลยนะพี่มีนานะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ อู้สาธุเลยค่ะ
รวยๆไปด้วยกันนะคะพี่มีนาค่ะขอบพระคุณพี่มีนาที่เลือกกุ๊บกิ๊บดูแลนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ จ้ะ
กิจการอาศัยไฮดรอลิกนะคะที่ดีที่ปังอยู่แล้ว
ไม่แน่นะบางอาจจะมีคันที่สองนะ
มีคันที่สองแน่นอนนะคะ
โอ้
ขอให้ธุรกิจพี่มีนานะคะลูกค้าโทรเข้าโทรเข้าโทรเข้าเดินเข้าเดินเข้าเดินเข้าไม่ขาดสายนะคะพี่มีนา อัดเข้าไปค่ะอัดเข้าไปให้พี่ล้อมอัดเข้าไปอัดอย่าหยุดนะคะ
อัดอัดอัดเยอะๆ
อัดเยอะๆนะคะ
แต่ตอนนี้โดนอัดอยู่นะเนี่ย
โดนลูกอัดอยู่นะคะตอนนี้ขอบพระคุณพี่มีนามากเลยนะคะร่ำรวยเฮงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวน้องดิน เอาแล้ว
ดินสวัสดีครับยัง
สดสด
เออพี่ดี
ไม่มีค่ะ อันนี้เจ้าของรถตัวจริงนะคะพี่รอมค่ะทักทายหน่อยค่ะ สนุกสนานมากค่ะ รบกันน่าดูนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะกิ๊บจะฝากบอกพี่น้องบ้านนะคะเน้นย้ำให้โทรมานะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ดเซลล์กุ๊บกิ๊บคนนี้นะคะขายดีหน้าตาแบบนี้รูปร่างแบบนี้นะคะแล้วก็กินเก่งแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะได้เจอลูกค้าน่ารักแบบนี้นะคะทุกๆบ้านคือ วี ไอ พี ของเซลล์กุ๊บกิ๊บนะคะไม่ต้องกังวลเลยว่ากิ๊บจะดูแลแบบเฮ้ยไม่โทรมาไม่โทรกลับกิ๊บโทรกลับทุกวันแน่นอนค่ะเน้นให้โทรอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาครอบครัวพี่มีนานะคะไปถ่ายรูปสวยๆส่งมอบกับรถที่จอดอยู่ด้านหลังร้านก่อนนะคะไปกันค่ะบ๊ายบายเพื่อนทางบ้านค่ะพี่มีนาน้องดิน
ค่ะ บ๊ายบายน้องดินบ๊ายบายลูกดินบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
น้องดินบ๊ายบายแล้วพี่รอพี่รอบ๊ายบายหนูหน่อย
บาย
บ๊ายบายลูก
ไป
สุดยอด